พูดถึงเรื่องการบริจาคนิดหนึ่งนะครับ คือถ้าเรามีรัฐบาลที่ไม่ได้ความไม่ได้เรื่องแล้วมีฝ่ายค้านที่มันได้เรื่องเนี่ยมันก็ยังพอทำเนานะ มันยังพอแบบบรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง ในขณะที่เรามีรัฐบาลไม่ได้เรื่อง ฝ่ายค้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ความอีก นะครับ พยายามจะแสดงจุดยืนแสดงโวหารที่มันหน่อมแนมแล้วไม่เข้าใจชีวิตจริง หลายคนบอกที่โชคดีแล้วนะที่ ประเทศไทยณวันนี้ไม่มีพรรคส้มเป็นรัฐบาล เพราะถ้าหากพรรคส้มเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับพวกอ่อนต่อโลกเนี่ยไปเจอสงครามอย่าง มีแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามเป็นฮุนเซนแบบนี้นะครับ มันจะทำอะไรได้มันจะทำอะไรเป็น ขนาดไอ้เรื่องประชาชนเขาจะบริจาคลวดหนามให้กองทัพภาคที่2เนี่ยนะโอ้ยังวิพากษ์วิจารณ์ใหญ่โตเลย รังสิมันต์โรมครับประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศ ออกมาให้ความเห็นเรื่องการที่กองทัพภาคที่2ขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลง นะพวกนี้เขาจะขึ้นต้นแบบขึ้นต้นดีๆหน่อยขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่หน่อย รังสิมันต์โรมบอกว่าคนไทยอยากมีส่วนร่วมการบริจาคเป็นสิ่งที่ทำได้ เข้าใจในความปรารถนาดีแต่กรณีที่กองทัพบอกว่าต้องการลวดหีบเพลงอาจไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมตรงไหนรังสิมันต์โรม รังสิมันต์โรมบอกว่ากองทัพต้องเข้า ตนเข้าใจว่ากองทัพต้องการทรัพยากรจำนวนมาก แต่ขอยืนยันผ่านทาง นี้ว่า กองทัพมีงบประมาณจำนวนมากและยังมีงบกลางที่สามารถดำเนินการหาทรัพยากรได้ ซึ่ง การงบประมาณในการจัดหาเองเป็นการยืนยันถึงประสิทธิภาพการจัดการการใช้ภาษีประชาชนในการจัดหาน่าจะเหมาะสมที่สุด นะ เขาก็บอกว่าการเปิดรับบริจาคจะทำให้ประเทศอื่นมองว่าประเทศไทยไม่มีงบประมาณเพียงพอในการจัดหาอาวุธ ซึ่ง จะนำมาสู่การยั่วยุได้ รวมถึงคุณภาพของอุปกรณ์ การป้องกันอาวุธสงครามยุทธภัณฑ์ควรใช้เงินภาษีประชาชนที่ให้เป็นประโยชน์มากกว่า และการบริจาคจะลดทอนภาพลักษณ์ของกองทัพ กองทัพจะน่าเกรงขามถ้ามีการจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ ถ้าเรื่องนี้มีปัญหาจะเกิดคำถามถึงความพร้อมได้ ยืนยันว่าประเทศไทยมีงบประมาณให้กองทัพที่มากพอสามารถนำมาใช้ ให้ตรงเป้า นะและบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีความจำเป็นที่กองทัพต้องอาศัยอินฟลูเอนเซอร์มาระดมรับบริจาคเพราะกองทัพมี เหลือเฟือ มีงบกลางที่สามารถใช้ได้และลวดหีบเพลงไม่น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ขาด คือการให้สัมภาษณ์ของรังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์ที่ อยู่บนความเชื่อ อยู่บนความน่าจะเช่นบอกว่าลวดหีบเพลงไม่น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ขาด ถ้ามันไม่ขาดเขาจะร้องขอเหรอครับคุณรังสิมันต์โรม ทหารเขาจะร้องขอในสิ่งที่เขามีเยอะแยะทำไมครับ เขาก็อธิบายแล้วโฆษกกองทัพบกก็อธิบายแล้วงบประมาณมันมีจริง แต่ว่า มันจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้เดี๋ยวนี้เข้าใจคำว่าเดี๋ยวนี้บัตรนาวไหมรังสิมันต์โรม เดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ไป เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วว่า กว่าจะจัดซื้อจัดจ้าง กว่าจะประกาศ TOR ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างไอ้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันจะมีขั้นตอนเยอะแยะว่าประกาศ TOR กี่วัน มีใครไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขแบบนี้บ้าง นะแล้วต้องประกาศผลนะกี่วันอะไรแบบนี้ มันทันไหมเล่า นี่คือความไร้เดียงสา ของนักการเมือง นะที่เพิ่งหลุดออกมาจากตำราอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าถ้าพวกนี้มาบริหารประเทศมามีอำนาจในสถานการณ์ที่บ้านเมืองมีศึกสงครามเนี่ยโอ้โห เขียนคำว่าบรรลัยรอเอาไว้ได้เลยครับพี่น้อง บรรลัยวายป่วงเลยครับ คือข้อมูลไม่มี นะคุณรู้ได้ไงว่า ลวดหีบเพลงไม่น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ขาด ก็ถ้าไม่ขาดเขาจะขอเหรอ เห็นไหมครับ รัฐบาล ก็บอกมีอะไรก็บอกรัฐบาลสิ ก็ทหารเขาบอกได้เขาบอกประชาชนเนี่ยนะ เพราะบอกรัฐบาลกว่าจะได้ก็ช้า ไอ้ฝ่ายค้านก็ห่วยพอๆกัน ไม่เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นสถานการณ์ที่เป็นจริง นะ ห่วยพอๆกันเลย มันการที่ ประชาชน กับกองทัพ เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันคือทางรอดของประเทศชาติ แต่ว่าไอ้กลุ่มการเมืองบางกลุ่มเนี่ยมันตกใจที่เห็นประชาชนเนี่ยชื่นชมทหาร มันตกใจที่เห็นผลโพลของนิด้าโพลออกมาบอกว่าประชาชนไว้วางใจทหาร 70-80% ไว้วางใจรัฐบาล ไม่ถึง 5% พวกนี้ตกใจครับเพราะตัวเองด่าทหารไว้เยอะตัวเองไปปลุกระดมชาวบ้านไปปลุกระดมเยาวชนให้เกลียดชังทหารหาว่าทหารนี่เป็นพวกขวาจัดเป็นพวกอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นมีทหารไว้ทำไม พอประชาชนเริ่มเข้าใจแล้วว่ามีทหารไว้ทำไมประชาชนก็หันไปถามไอ้คนที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไมมันอยู่ที่ไหนเอาหัวไปมุดทรายอยู่ที่ไหนมันก็โผล่หัวออกมาจากทรายบอกว่าที่บอกว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ยหมายถึงว่าทหารมีไว้ปกป้องไม่ใช่มีไว้ปกครอง ผ่านมา2 ปีมันเพิ่งนึกคำตอบได้ พิธาเพิ่งนึกคำตอบได้ ว่าเอ้ย เราต้องแก้ตัวแบบนี้ดีกว่า ผ่านมา2 ปีนะพิธาพูดทหารมีไว้ทำไมเมื่อปี66แต่ปี68เนี่ยนะครับเพิ่งมาบอกว่าอ๋อมีไว้ปกป้องไม่ใช่ปกครอง นะเพิ่งนึกได้ นะเพิ่งอาจจะไปจ้างบริษัทโฆษณา copywriter คิดคำแบบนี้ได้ แล้วเอามาบอกเพราะกระแสทหารมันขึ้นไง กระแสทหารมันขึ้นไม่กล้าขวางนะ น้ำเชี่ยวไม่กล้าเอาเรือไปขวาง เดี๋ยวโดนประชาชนด่า นี่ฮะ ผมถึงบอกว่ามีรัฐบาลห่วยก็พอทำเนาถ้าฝ่ายค้านมันได้เรื่องได้ราว แต่นี่มันก็พอๆกันนะแล้วประชาชนจะไปหวังพึ่งใคร